สวัสดีครับ จากร้านคุณชายอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนตัวเปิด ฝาท้ายนะครับ เป็นกลอนประตูฝาท้ายนะครับ ถ้าตัวนี้มันเสียนะครับ วิธีการง่ายๆก็ไม่มีอะไรมากครับ มีไขควงแบน มีดก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับ ที่หัวมันแบนๆแบบนี้เล็กๆครับ แล้วก็นี่ ตัวทีหรือประแจเบอร์10นะครับ แบบนี้นะครับ เบอร์10นะครับ10 มิลนะครับ วิธีการขั้นตอนแรกก็ ไล่แกะกิ๊บ ที่มันติดอยู่10กว่าตัวเนี่ยครับ บริเวณนี้แกะออกให้หมดเลยครับ แกะออกให้หมดเลย วิธีการแกะก็นี่ครับ แบบนี้แล้วก็ดึงออก หลังจากที่เราถอดกิ๊บออกหมดแล้วนะครับ ก็ ยกลงได้เลย ยกลงมาแบบนี้นะครับ ข้างในนี้ ก่อนที่จะถอดปลั๊กตัวนี้นะครับ ให้ ปลดล็อกรถก่อนนะครับ ไม่งั้นสัญญาณการขโมยมันจะดัง ปลดล็อกหนึ่งที โอเค พอปลดล็อกเสร็จแล้วกดตัวนี้ออก แล้วดึงออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ ตัวทีหรือไขควงประแจเบอร์10นี่แหละ หมุนน็อตออกมีนี่หนึ่งตัว แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็หมุนออก นี่นะครับ มันก็จะมีน็อตแค่2ตัว ถ้าเอาใส่ก็ใส่กลับคืนไปได้เลย ใส่กลับคืนไปในลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ยึดน็อต2ตัว ที่เราขันออกตะกี้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่กลับคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสียบปลั๊ก ตรงนี้ เสียบปลั๊กเข้าไป แค่นี้แล้วก็ ลองได้เลยครับ โอเค เปิดดู เปิดได้นะครับ รีโมทกด เปิดได้ครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนี้เราก็มาใส่ แผ่นนี้เข้าเหมือนเดิม วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ ก็เอาจุกแหลมนี่แหละเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปตามรูครับ แล้วก็กดลงปั๊บเรียบร้อยครับ ใส่ให้ครบทุกตัวก็เป็นอันจบครับ